ทางด้านกองทัพบกเองค่ะมีการนำรถสายพานอเนกประสงค์พร้อมกับทีมแพทย์ทหารนำโดยหมอภาค
ค่ะ
หลายคนถ้าจำเหตุการณ์13หมูป่าได้น่าจะรู้จักหมอภาคนะคะคือตอนนี้ต้องส่งไปช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่เป็นการด่วนค่ะ กองทัพบกเองได้มีการระดมกำลังทหารช่างพร้อมกับรถสายพานอเนกประสงค์มีทีมชุดแพทย์ทหารเฉพาะกิจกองทัพภาคที่4พร้อมกับหมอภาคค่ะ ลงพื้นที่ไปให้บริการทางการแพทย์กับผู้ประสบอุทกภัยที่เดือดร้อนและมีอาการเจ็บป่วยเนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเป็นเวลาหลายวันขาดอาหารขาดน้ำมาหลายวันรวมถึงก็นำอาหารและน้ำเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย 450 ครัวเรือนด้วยในบริเวณชุมชนบ้านควรตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะพี่น้องประชาชนในพื้นที่บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ
ปีนี้หนักหน่วงจริงๆอ่วมอรไทยใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าน้ำท่วมหนักและมาเร็วมาแรงเตรียมตัวไม่ทันตั้งรับไม่ทันแต่ก็ได้ทหารลงพื้นที่มาช่วยเหลือในหลายๆอย่างค่ะพี่น้องแต่ละคนบอกว่าอยากจะขอบคุณขอขอบคุณจากใจและฝากเสียงขอบคุณไปให้กับพี่น้องทหารหารด้วยฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ทหารมาช่วยชุดหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้มาอีกชุดหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ก็โชคดีพอดีน้ำหมดพอดี
ครับ
น้ำหมดพอดี
ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณลุงครับ
โอ้ปีนี้เอาไม่ทัน ทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่จมเลยครับ จมถึงกระจกเลย นี่กุญแจหล่นตรงไหนยังไม่รู้เลย ครับ
มีทหารเข้ามารู้สึกยังไงบ้างครับคุณลุงครับ
โอ้โห เหมือนพระอย่างน้อยก็รับรู้แล้วก็เอาของเอาน้ำมาส่งพอดี
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละครับคุณลุงครับ
ผม67ครับ
อ๋อครับ
67แฟน6ของเท่าไหร่66แฟน 66อยู่กันสองคนพี่น้องไม่มี
ได้ สู้
เรียกว่า ในหลวงมาโปรดผมอะ
ขอบคุณครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นทหารของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวผมก็เมื่อก่อนข้าราชการนะผมเข้าใจดีนะ
ครับ ได้
ว่าการที่ทหารมาช่วยเนี่ยนี่คือหน้าที่อันหนึ่งซึ่งผมว่า มันไม่ใช่ป้องกันประเทศอย่างเดียวครับ
ครับ
นะครับทหารเนี่ยก็คือ ขวัญใจของประชาชนอยู่แล้ว
ได้ขอบคุณมากนะครับสู้ๆนะครับ
ครับผม ครับ
ไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะขอบใจพี่ๆทหารทุกคนเลยนะคะที่มาแจกน้ำแจกข้าวแจกมาม่าแจกเครื่องดื่มและก็ที่ทำของนะคะขอบคุณขอบใจพี่ๆทหารทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณสู้ๆนะครับ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้
นี่แต่ละคนบอกไงขอบคุณนะ
ใช่ประชาชนบอกว่าโบกมือเรียกทหารทีไรทหารหยุดทุกรอบ
ใช่
ให้การช่วยเหลือทุกรอบ
แล้วก็ถ้ามีข่าวว่า
พยายามหา อาหารน้ำดื่มมอบให้แก่ผู้ประสบภัยทุกครั้งเลย
ค่ะ คือมันมีภาพบางภาพที่บอกว่าโบกไม้โบกมือแล้วทหารเมินเขาไม่ได้เมินนะคะคือต้องชี้แจงให้เข้าใจอย่างนี้ว่า
เรียกแล้ว
รถมันเต็ม
อืมอืม
เขาพยายามที่จะส่งผู้ประสบภัยเนี่ยออกไปก่อนชุดแรกแล้วก็นำข้าวนำอาหารเนี่ยกลับเข้ามาเพื่อแจกจ่ายให้กับตามบ้านใครสะดวกออกออกใครไม่สะดวกออกรับข้าวรับน้ำไป
อืม อืม ใช่ค่ะซึ่งทางกองทัพบกโดยทางกองพลพัฒนาที่1ค่ะก็มีการนำกำลังพลรวมถึงยานพาหนะนะคะแล้วก็มีเครื่องมือช่างหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกรถบรรทุกขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็รถตักบรรทุกรถบรรทุกเทท้าย10ตันรถลากจูง25ตันรถกึ่งพ่วงชานต่ำรถบรรทุกราดน้ำ 6,000 ลิตรรถขุดรถโกยตักรถปั้นจั่นเข้าไปในพื้นที่ทางกองพลพัฒนาที่4เองก็มีการระดมกำลังพลเร่งทำการฟื้นฟูคืนสภาพพื้นที่ให้แก่ประชาชนโดยเร็วด้วยนะคะ
สำหรับปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะคะหน่วยทหารช่างก็ได้ลงพื้นที่ไปทำความสะอาดค่ะไปเก็บขยะบนท้องถนนบริเวณสามแยกคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อเส้นทางคมนาคมสำคัญของเมืองอยู่ในย่านชุมชนหนาแน่นแล้วก็อยู่ใกล้สถานศึกษาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจหลักของจังหวัดด้วยก็จำเป็นต้องเร่งฟื้นฟูให้ระบบการสัญจรและการดำเนินชีวิตของประชาชนกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วและในห้วงต่อไปหลังจากนี้ทางหน่วยเองจะเข้าสำรวจความเสียหายบ้านเรือนถนนระบบสาธารณูปโภคหลังจากนั้นจะจัดชุดซ่อมแซมสร้างเคลื่อนที่ค่ะเคลื่อนที่เร็วเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเลยรวมถึงจะมีการสนับสนุนการเปิดเส้นทางสัญจรการซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบฟื้นฟูพื้นที่สาธารณะให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ กองทัพบกยังคงมุ่งมั่นในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆมิตินะคะพร้อมเดินหน้าภารกิจฟื้นฟูทันทีเพื่อให้ทุกครอบครัวสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด